สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับเต็งกอรถบ้านนะครับวันนี้จะพามาดูรถเป็น Nissan Almera นะครับปี สองพันสิบสอง นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายนอกกันนะครับ ภายนอกก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับสีสันสวยงามนะครับ หรือว่าลูกค้าคนไหนสนใจจะมาดูรถที่เต็นท์นะครับเต็นท์เราอยู่เส้นบางบัวทองสุพรรณนะครับก่อนถึงแยกนพวงศ์นะครับอยู่ซ้ายมือติดกับถนนใหญ่นะครับหรือว่าจะเป็นเบอร์โทรนะครับเบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สองนะครับโทรมาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นช่อง YouTube นะครับช่องก๊อบรถบ้านนะครับ ผมขอฝากกดถูกใจกดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเพจนะครับเพจก๊อบรถบ้านนะครับผมขอฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สีภายนอกก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะครับจากห้างนะครับ แล้วก็จะมีแอร์นะครับ แอร์เย็นนะครับวิทยุใช้ได้ปกตินะครับแล้วก็จะมีแอร์แบ็กตรงพวงมาลัยหนึ่งลูกนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูเบาะหลังกันนะครับ เบาะหลังก็เป็นสีดำเหมือนกันนะครับ ข้างหลังกว้างนะครับ แล้วก็จะเป็นหลังคานะครับสะอาดนะครับ คอนโซลสวยเลยนะครับเป็นสีดำนะครับ แผงประตูนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไมล์นะครับว่าวิ่งเท่าไหร่นะครับ คันนี้วิ่งอยู่ที่แสนเจ็ดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมตรอาร์คกันนะครับ เมตรอาร์คก็อยู่ครบนะครับ อยู่ครบเลยนะครับรถเดิมๆนะครับ สวยๆกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องก็เดิมๆนะครับเครื่องพันสองนะครับ หน้าตาเดิมนะครับ หน้าฝาโปร่งเดิมนะครับ เพจเดิมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ เครื่องก็ไม่มีอะไรนะครับเครื่องเดิมนะครับ เครื่องปกตินะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูยางกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นยางใหม่นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นขอบสิบห้านะครับใช้ได้อีกนานนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันนะครับ พรมสะอาดนะครับเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมียางอะไหล่นะครับ ยางอะไหล่ให้พร้อมนะครับให้ครบเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นนี่ครับฝาโปร่งหลังนะครับเดิมๆนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับ หรือว่าลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ ก็สามารถ inbox มาทางเพจได้เลยนะครับ หรือว่าจะโทรนะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สองนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โอเคครับผมขอฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ